สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่มาแต่ใสเยกโอ้ยมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่ข่าวสื่อแต่ยังว่าได้จักกะโตโว้ยกูละเงิดแมนยูเล็งโอลิวัสกินเสริมหน้าเป้าขายฮอยลุนผลเทียมโอ้ยหาลักฝ้าวขายมาในบักฮอยลุนกูแถมหมอหุงเข่าไปอีกใบหนึ่งเลยเอากูจะซื้อให้ยูโรตัดแมนยูนะครับส่วนความโอลิวัสกินหัวหอกทีมชาติอังกฤษของแอสตันวิลล่าหากขายละมุนฮอยลุนออกจากทีมซัมเมอร์นี้หวังแก้ปัญหาแนวรุกพร้อมใช้โอกาสที่วิลล่าอาจจำใจขายแข้งดังเพราะเสี่ยงผิดกฎการเงินนะฮะว้ายมันก็เข้าทางตัวครับพี่น้องแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเตรียมพิจารณาคว้าตัวโอลิวัสกินกองหน้าคนสำคัญของแอสตันวิลล่าหากละมุนฮอยลุนหัวหอกชาวเดนมาร์กย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้จากการรายงานของเดอะแอตแลนติกสื่อมาตรฐานสูงระดับ tier หนึ่งนะฮะสื่อระดับ tier หนึ่งเด้ออย่าสิมาหาดาแอดมินเด้อว่ามั่วทัพปีศาจแดงนะครับพยายามที่จะเจรจากับเบรนอิมบิโมดาวยิงตัวเก่งของเบรนฟอร์ดและได้มีการยื่นข้อเสนอไปแล้วถึง2ครั้งแต่โดนปฏิเสธเรียบวุฒแต่กระนั้นพวกเขาก็พยายามที่จะปิดดีลแข้งรายนี้ให้ได้ในขณะเดียวกันก็ต้องการขายผู้เล่นบางคนออกไปเพื่อระดมทุนสำหรับการเสริมทัพเพิ่มเติมหนึ่งในเป้าหมายที่ทีมของกุนซือรูเบน อโมริมต้องการเสริมทัพนั่นก็คือหน้าเป้าและมีหัวหอกหลายรายที่อยู่ในข่ายที่เรดเดวิลสนใจหนึ่งในนั้นก็คือโอลิวัสกินแต่กระนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าพวกเขามีงบประมาณมากพอที่จะซื้อตัวนักเตะมาร่วมทีมหรือไม่ สำหรับตอนนี้ครับแมนยูแค่กำลังพิจารณาโอกาสความเป็นไปได้ในการคว้าตัวก็น่าดีกรีทีมชาติอังกฤษในวัย 29 ปีรายนี้มาร่วมทัพขณะที่วิลล่าก็พร้อมเปิดรับข้อเสนอสำหรับการปล่อยตัวนักเตะกุศกันออกไปเพราะสิงห์ผงาดกำลังเสี่ยงต่อการทำผิดกฎการเงิน ตอนนี้วัสกินนะครับเป็นหนึ่งในคีย์แมนของวิลล่าโดยเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยการซัดไปถึง 75 ลูกจากการลงเล่น 184 เกมให้กับต้นสกัดโดยซีซั่น 2024 ถึง 2025 ที่ผ่านมานะครับเจ้าตัวตะบันไป 17 ประตูกับอีก 14 อาซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด 54 เกมในทุกรายการนะฮะ ว่ายมันเป็นแต่เอาอยู่บ่ล่ะครับพี่น้องคือเฒ่าแท้29 ปีครับพี่น้องแต่ก็เอามาแทนเลยครับบักฮอยลุนบ่สอบบ่ผ่านเลยพี่น้องเอ้ยเอาไปไปให้มึงโชคดีบักฮอยลุน ด่วนแมนยูเร่งสปีดปิดดีลเอ็มบิโมภายในสัปดาห์นี้โอ้ยฮาลาฟาวปิดเนี่ยกูระเบื่ออันดิวบักเอ็มบิโมบักเบนฟอร์ดมึงจะมึงโกงคักโกงแน่จะไปหัวซ่ามันนะบ่ต้องเอาดอกพี่น้องกูเบื่อแห้งอีหลีครับพี่น้องแมนยูกับแฟนปีศาจแดงนะครับเตรียมเฮแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเดินหน้าอย่างเต็มสูบเพื่อปิดดีลช็อกวงการคว้าตัวแบรนด์เอ็มบิโมปีกตัวจี๊ดจากเบรนฟอร์ดให้ได้ในสัปดาห์นี้โดยมีเป้าหมายที่ต้องทำให้ดีลนี้ลุล่วงภายในวันศุกร์นี้เท่านั้นนะฮะสุกนี่สุกนี่กูเห็นหลายสุกแล้วโอ้ยกูละเงิดบักเบนฟอร์ดมึงจำไว้เด้อกูสิบ่ซื้ออันนักเตะจากที่มึงละมึงโกงคักโกงแน่โอ้ยขายบ่ได้นะแม่สาธุ รายงานด่วนจากดีนโจนนะครับกูรูฟุตบอลชื่อดังยืนยันว่าแมนยูต้องการคว้าตัวดาวเตะความเร็วสูงดีกรีทีมชาติแคเมรูนในวัย 25 ปีรายนี้มาร่วมทีมให้ได้โดยเร็วที่สุดเพื่อเสริมความจัดจ้านในแนวรุกก่อนตลาดการซื้อขายนักเตะจะวายเอมิโมนะครับโชว์ฟอร์มร้อนแรงมาตลอดหลายฤดูกาลด้วยลีลาที่จัดจ้านความเร็วระดับจรวดและการจบสกอร์ที่เฉียบคมทำให้เขากลายเป็นเป้าหมายอันดับต้นๆของหลายสโมสรใหญ่ๆทั่วยุโรปนะครับการเร่งเจรจาในครั้งนี้แสดงเห็นถึงความมุ่งมั่นของโรเบน อโมริมที่ต้องการยกระดับเกมรุกของทีมอย่างเร่งด่วนและหากสามารถปิดดีลนี้ได้ทันเวลาก็จะเป็นการเสริมทัพครั้งสำคัญที่อาจเปลี่ยนโฉมหน้าแนวรุกของแมนยูในฤดูกาลหน้าเลยทีเดียวนะฮะโอ้ยกูละเมื่อยกับดีลนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องโอ้ยมีข่าวตั้งแต่ยังบ่ทันเปิดฤดูกาลเปิดตลาดแม่ตอนนี้ก็ยังบ่ปิดดีลอีกเขาก็อยากย้ายมาบักเบนฟอร์ดก็โกงคักโกงแน่ปฏิเสธไป 3-4 รอบโอ้ยจังหน่อยอันนักเตะกระยายฟรีมึงทั้งเจ็บทั้งเหม็นเด้อกูบอกไว้ก่อนยี่หาเห็ดไปทั่วทีบ ด่วนปีศาจแดงเปิดเป้าหมายใหม่สุดระห่ำอินออสทุ่มสุดตัวพาแมนยูลุยศึกชิงแชมป์สโมสรโลกปี 2009 คว้าเงินมหาศาลเพื่อชดเชยรายได้ที่ขาดหายไป โอ้ยอย่าสิฟ้าวคิดไปถึงสโมสรโลกมึงเอาอันดับที่4ให้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้มันได้ก่อนบักอีนีออสมึงทุ่มเงินซื้อนักเตะให้พวกกูก่อนโอ้ยกูละขี่หักในอยู่ว่าสันลุ่นอยู่พี่น้อง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การนำทัพของเซอร์จิม แรตคลิฟและกลุ่มอินีออสนะฮะประกาศเป้าหมายระยะยาวอันชัดเจนและน่าท้าทายอีกครั้งหลังคู่แข่งร่วมลีกอย่างเชลซีและแมนซิตี้โกยเงินจากศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกหรือฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพไปแล้วกว่า 40 ล้านปอนด์ ทำให้ณตอนนี้ปีศาจแดงต้องมุ่งมั่นคว้าโควต้าไปลุยศึกนี้ให้ได้ในปี 2029 เพื่อฟื้นฟูสภาพการเงินและกลับคืนสู่ความยิ่งใหญ่นะฮะโอ้ยอันไปอันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้มันได้ก่อนเถิดกูละเงิด เป้าหมายใหม่สุดระห่ำหลังพลาดถ้วยยุโรปการแพ้ในนัดชิงชนะยูฟ่ายูโรปลีกนะครับทำให้แมนยูต้องรั้งเวทีฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าซึ่งสร้างความเสียหายทางด้านการเงินมหาศาล แต่ถึงนั้นโรเบน อริมเฮดโค้ชแมนยูก็ยังได้รับมอบหมายภารกิจสุดท้าทายจากอินีออสให้พาปีศาจแดงจบฤดูกาลในอันดับท็อป 6 เพื่อกลับไปสู่เวทีระดับทวีปให้ได้โดยเร็วที่สุด แต่ในระยะยาวเป้าหมายของพวกเขาไม่ใช่แค่กลับไปเล่นในรายการยุโรปแต่คือการได้ไปแข่งขันในรายการที่ทรงเกียรติและทำเงินมหาศาลอย่างคลับเวิลด์คัพหรือสโมสรโลกรูปแบบใหม่ซึ่งเพิ่งจะขึ้นเป็นครั้งแรกที่สหรัฐอเมริกาและสร้างรายได้มหาศาลให้กับทีมที่เข้าร่วมนะฮะ คู่แข่งโกยเงินสบายแต่แมนยูต้องเร่งเครื่องเชลซีและแมนซิตี้นะครับสองทีมดังจากพรีเมียร์ลีกคือผู้กอบโกยเงินรายได้ก้อนโตจากการเข้าร่วมฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพหรือสโมสรโลกในปีนี้โดยเฉพาะเชลซีนะครับที่ฟันเงินรางวัลไปแล้วกว่า 40 ล้านปอนด์ส่วนแมนซิตี้ก็กำลังจะตามมาในอีกไม่ช้าเมื่อต้องลงสนามในรอบ 16 ทีมสุดท้าย เงินก้อนโตนี้เองนะครับที่ทำให้ทั้งสองสโมสรมีความยืดหยุ่นทางด้านการเงินและทางด้านการเสริมทัพในช่วงสมัยนี้อย่างเต็มที่ขณะที่แมนยูต้องรัดเข็มขัดในการใช้จ่าย ซึ่งนี่คือสิ่งที่อินออสไม่ต้องการให้เกิดขึ้นอีกครั้งในอนาคต เส้นทางสู่แชมป์โลกต้องคว้าแชมป์ยุโรปอินออสได้กำหนดเส้นทางสู่ฟุตบอลสโมสรโลกไว้อย่างชัดเจนโดยแมนยูต้องทำตามเงื่อนไขเพียงข้อเดียวเท่านั้นนั่นก็คือการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือมีค่าสัมประสิทธิ์ของยูฟ่าสูงพอที่จะผ่านเข้ารอบอัตโนมัติปัจจุบันแมนยูมีค่าสัมประสิทธิ์อยู่ที่อันดับที่11ของยุโรปแต่ก็พลาดการลงเล่นในรายการยุโรปในฤดูกาลหน้านั่นอาจส่งผลกระทบต่อคะแนนดังกล่าวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ทำให้ภารกิจของรูเบน อโมริม ยิ่งเข็นครกขึ้นภูเขาจะต้องหนักหน่วงกว่าที่เคย นี่คือภารกิจที่อินออสทุ่มสุดตัวเพื่อกอบกู้ความยิ่งใหญ่ของปีศาจแดงทั้งในและนอกสนามคุณคิดว่าแมนยูจะทำภารกิจนี้สำเร็จได้หรือไม่นะฮะโอ้ยมึงจะสิไปหาอันบ่อน้ำข้างหน้ามึงเอาแมตต่อแมตเนี่ยมันหลอดก่อนกูละเงือดโอ้ยสิไปจังได้คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีที่แล้วยังอยู่อันดับที่5อยู่เลยพี่น้องเอ้ยเอาเป็นขั้นเป็นตอนมึงอย่าสีฟ้าวโลภบักอีนีออดเอ้ยพอมึงไปให้เป้าหมายเขาแนวนั้นบอกอัมมริมมันก็กดดันตัวเนาะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไปตัวทีบอีกแล้วบัดตอนนี้ ด่วน แมนยูนะครับเตรียมยื่น30ล้านปอนด์สอยอีวานโทนี่ขณะที่โยคาเรสเปิดศึกสโมสรเดือด ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับขยับตัวในตลาดนักเตะอย่างดุเดือดล่าสุดมีรายงานมาว่าปีศาจแดงยื่นข้อเสนอ30ล้านปอนด์ไปคว้าตัวอีวานโทนี่กองหน้าทีมชาติอังกฤษจากเบรนท์ฟอร์ดแล้วนะฮะ เอาอีกแล้วมีแต่สื่อแต่สื่อกูยังบ่ได้เห็นได้ไผจักตัวอยู่พี่น้องโอ้ยมึงเอาทีละตัวได้บ่ข่าวก็ได้มาอีกแล้วพี่น้องโอ้ยกูละเงิด นี่คืออีกหนึ่งสัญญาณที่บ่งบอกถึงการเสริมทัพครั้งใหญ่หลังจากที่เพิ่งคว้าตัวมาตุกุนยามาจากวูแฮมตันได้ไม่นาน จับตาสถานการณ์ยอคเรสเดือดระอุในขณะที่ทุกคนจับตามองในการไล่ล่าตัววิกเตอร์ยอคเรสกองหน้าฟอร์มฮอตของสปอร์ติ้งลิสบอนแต่สถานการณ์กลับพลิกผันชนิดหน้ามือเป็นหลังตีนดาวยิงทีมชาติสเปนรายนี้กำลังเปิดศึกกับสโมสรอย่างดุเดือดหลังรู้สึกเหมือนถูกหักหลังจากข้อตกลงสุภาพบุรุษที่เคยให้วาจาเอาไว้ว่าจะขายเขาหากได้ข้อเสนอ60ล้านยูโรบวกโบนัสอีก10ล้านยูโรไม่กลับมาซ้อมคำขู่จากนักเตะเรดคอร์นะครับสื่อชื่อดังของโปรตุเกสรายงานมานะครับว่าโยคเรสขู่ที่จะไม่กลับมารายงานตัวฝึกซ้อมกับทีมเพื่อกดดันให้สโมสรปล่อยตัวเขาโดยเขาโกรธจัดกับคำพูดของฟาริโกวานวารัสประธานสโมสรที่ออกมาให้สัมภาษณ์ทำนองที่ว่าค่าตัวเขาสูงกว่าที่ตั้งเอาไว้มาก ขณะที่ฟาบริซิโอ โรมาโนกูรูข่าวนักฟุตบอลชื่อดังก็ยืนยันสถานการณ์นี้ว่ามันเป็นการต่อสู้ครั้งใหญ่จากตัวผู้เล่นและทีมงานของเขา สถานการณ์ระหว่างสปอร์ติ้งกับโยคเรสกำลังตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆนะฮะ คำถามคือใครจะได้ตัวนักเตะไปสถานการณ์ที่ยุ่งยิ่งยุ่งเหยิงของโยคเรสทำให้แมนยูอาจเบนเป้าหมายไปที่อีวานโทนี่พร้อมที่จะกลับมาโลดแล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งและปีศาจแดงก็มั่นใจว่าจะสามารถปิดดีลนี้ได้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าดีลไหนมีโอกาสเกิดขึ้นมากกว่ากันระหว่างกองหน้าที่กำลังเปิดศึกกับสโมสรอย่างดุเดือดหรือกองหน้าชาวอังกฤษที่พร้อมที่จะกลับมาโลดแล่นในลีกสูงสุดติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะฮะโอ้ย กูติดตามอยู่บ่สู้บ่เซาอยู่ก็มีแต่ตั๋วกูเนาะข่าวนี่พี่น้องเอ้ย ออกมามีแต่ซื้อแต่ซื้อ กูยังบ่เห็นได้ไผอยู่ ได้แต่อันคุนญ่าพี่น้อง กูละเมื่อยละละ โอ้ย มีแต่อันข่าวมาตั๋วกันเว้ย นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะฮะ ซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 1 กรกฎาคมนะฮะ ขอบอกกับแฟนๆ ไว้ก่อนนะครับ โอ้ย มีแต่คนด่าผมอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ยังว่าผมเฮ็ดงานให้เขา เขาเอามาให้ผมพากย์ ผมก็พากย์ ผมบ่ได้มาเขียน ผมบ่ได้มาแต่งเติมข่าวนี่ เขาแปลมาให้ผมเว้า ผมพากย์ เขาก็ให้เงินเดือนผมกินข้าวแต่ละเดือน เงินมันก็บ่ได้หลายดอกพี่น้องเอ้ย อย่าสิด่าผมดอก ผมยกมือไหว้แล้วครับ กราบตีนก็ได้ ผมทำตามหน้าที่ อ่านข่าวให้เขาซื่อๆ พี่น้อง โอ้ย จั่งใดก็มีแต่ด่ากันเว้ยพี่น้องเอ้ย จักหน่อยเขาสิเซาจ้างผมได้บัดนี้ เขาก็สิไปเอา AI บัดนี้ผมก็บ่มีงาน ผมก็ตกงานบัดนี้ ข้าวก็บ่มีกินได้บัดพี่น้อง สิเฮ็ดจั่งใดล่ะ เอาล่ะครับ ผู้ใดเบิ่งก็แชร์กันไปหลายๆ ครับ ซอยแอดมินแหน่ แอดมินก็ฮักคือเก่าละ พากย์ช่องนี้บ่ดนละ ก็ถึงแม้จะเป็นแฟนลิเวอร์พูล แต่ว่าก็ฮักช่องนี้คือเก่า ฮักอันแฟนคลับ พี่น้องมักผมก็แชร์ซอยกันเด้อ อย่าสิด่าผมหลาย ผมบ่มีอันกำลังใจเฮ็ดงานเด้ บัดนั้นเขาสิไปเอา AI เด้อพี่น้องเอ้ย หมู่เจ้ามักบ่ AI แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ